หาคนใหม่ไหมได้โพสต์ไว้ก่อน
กูหาเลยบาง
เฮ้ยไอสัตว์ไอสัตว์ไอสัตว์
มาแล้วไอ้เหี้ย
ไปเลยตั้นไปเลยไปเลยเดี๋ยวกูดูเองกูดูแลตัวเอง
ไปสา
โอ้ยบอดจ้า
เฮ้ยอย่ามาเล่นมุมเดียวกันดิ
<laughs> ไม่ต้องห่วงเพื่อนเราก็ตายหมดแล้ว
โอ้โหเดทอกกับเบ้ามามันแตบไปอยู่เนาะ
เฮ้ย อันนี้แกวัดแนบเลยเพื่อนมึงอะ
One enemy remaining.
เดี๋ยวอยู่หน้ากูอยู่หน้ากู
เจ็ดไม่เห็นเจ็ดไม่เห็น
A.
1 2 3เข้าสมก1 2 3ออกสมก กูเพิ่งโดนมา
เอ้ยใครมันโยนปืนเฮ้ยหลังมา
ทำไมกูโดน
เบรกตั้งไก่ได้ปะตั้งไก่เดี๋ยววะต้องตั้งไก่
ไก่แตกไปแล้ว
ไม่หมายถึงว่าตั้งไก่ตรงเนี้ย ตั้งไก่ top mid อะ เพราะไอ้เฮียเลสมันเดินแม่งเดินมา top ไอ้เดินมาแคทวอล์กโคตรฟรีเลย
โดน 105
โอ้ โดนตันอีก
Spike down A.
ต่อย
เคลียร์หลังกันเบรกเลย
หมด
หลังหมด
เอ้ย
เข้าซ้ายเถอะ
แล้วหลังหมดแล้วเหลือแค่หน้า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 
ไม่กูว่าอยู่ในไซต์หมดละ
เข้าซ้ายเถอะ
กูเปลี่ยนปืนกูเปลี่ยนปืนอุ้ย <laughs> เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ไหนเข้าซ้ายเอาไป
สรุปจะเข้าไม่เข้า
ธนูให้ธนูให้ธนูให้
เข้าสิ
จ่อละเดี๋ยวลงให้
อยู่ซ้ายอยู่ซ้ายอยู่ซ้าย
โดนให้
กูดูเขียวกูเล็งเขียวรอ
อยู่นี่อยู่กลางอยู่กลาง
กับเฮเว่น
อุ้ย
โอ้ยคมจัด
เฮเว่นสาตัวนึง
One enemy remaining.
เอ้า
เอ้า
เฮเว่น
What fuck หรือแบบ
เบอร์
กู Vandal อ่ะบาม ไอ้เบค
โดนได้ไงวะ
เฮ้ย
เอ้ยเล่นข้างบนเล่นข้างบนเล่นข้างบนวอไอ้เฮียเจ็ดอะไอ้ใครวะสักคนอะไอ้เฮียเจ็บจิบ
ตามไป โอ้ยไอ้เหี้ยทำไมเป็นกูอ่ะทำไมเป็นกู
ข้างบนข้างบน
วงข้างบนมีข้างบนมีเคลียร์ให้หน่อย เอาไม่ได้ กูเจ็บแล้วกูเจ็บแล้ว
ข้างบนเจ็บมากข้างบนเจ็บมากไปลงรถใจเย็นใจเย็น
กูก็เจ็บมาก ระวังระวังนะ
โลกเหี้ยอะไรขนาดนั้นวะ
อยู่ข้างบน
แม่งลูกซองยิงกูเฮีย
เขาอยู่ฝั่งขวามาแล้ว
กูติดอะไรวะ
ช่วยพีคหน่อยช่วยพีคหน่อยเหลือ7
ลูกซองสา
กลับมากลับมากลับ
ไอ้เหี้ยสาโดนลูกซองก็ตายเหมือนกัน
กลับมากลับมา
มันติมันติมันติ
กลับมากูบอกให้กลับมาเข้าไปละ
ไม่เป็นไรรอมันออกได้
ขวา
หลังสา
หลังมึงอะ
อุ้ย
ความจริง
ไว้
นี่
หายเยรู้หายตัว
ไอ้สัสพ่อมึง
ที่หายแล้วเยรู้อยู่ไหนวะเนี่ย
กูต้องกูสารต้องกูเนี่ย
อยู่นี่
ไม่ต้องกูต้องกูบาต้องกูเหมือนกัน เฮ้ยบ้านเรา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 
แม่งเปิดสองลูกว่ะไอ้เฮีย
ไปไม่ได้ครับ
กูหาแม่งก่อน
ปามหลังมึงอะ
ไม่ใช่
เอานี่มึงนี่ว่ะ
อุ้ยอุ้ย เฮ้ยปามโอพี
ไป
ไอ้บ้านระวังบ้านสาระวังบ้าน
พีค
Spike down B.
แคฟูซิตี้
กูพีค
มิด
แคฟูโฮม
วันมิด
ปึ๊บปึ๊บกูพีคกูพีคปึ๊บ
แคฟูโฮม
แล้วกูวอปึ๊บ วอปิด
โอ้ยระเบิดใครเนี่ย
เพื่อนบอลแท็บเพื่อนเล่นบอลแท็บกับแชมเบอร์
เฮเว่นเฮเว่น
One enemy remaining.
กูทางนั้นนะ
จึ๊บจึ๊บ
ไปมาลุย กูติดเฮียอะไรเนี่ยอ๋อติดวอล
เอาติดอะไรอ่ะ
ไปปั๊มเปิดประตู
ไม่มีไม่มี
ประตูประตู
เปิดประตูเปิดประตู smoke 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 smoke
ไปนะหนึ่ง
แฟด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 
ไอ้สัตว์
โอ้โหมึงจากข้างในอ่ะเพื่อน
กูฆ่ามันเองไม่ต้องกลัว
เอ้าไตโล่ง
อยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ล่างแล้ว
Spike down A.
ไอ้ตั้มไม่ได้ล็อกให้กู
ขอโทษ
นานจังอ่ะ
กูจำเป็นไอ้เหี้ย
ไอ้ตั้มมันชอบมองทางเดียวกันกับกู
สาไม่เจอใครเลยว่ะ
อยู่
อยู่ double door ตัวนึง
ปั๊มแฟดแฟดให้เอาหน่อยหนึ่งสองสามลองนะ
มันยังไม่ออกมาเลยเพื่อน
กูฆ่ามัน
อยู่ใน smoke กับเพื่อน
One enemy remaining.
ถ้าโชว์ว่า
ยิงจะรู้ smoke กูยิงจะรู้ smoke ไปโดนหลังประตูตาย
ใช่กูไม่ได้ล้อเล่น
ดิม
No, the time.
โอ้โหทำไมล่ะเพื่อน
Spike planted.
เอามันไม่ซื้อปืนควยเอ้ย
เตะดิเอ๋อ
ออฟเหี้ยอะไรควาย
เตะดิที่เพจซื้อปืนอ่ะ
ไว้
ไม่หมายถึงโอเมนที่กูยิงไม่ได้ซื้อปืน
Sure.
เชอร์
แล้วนีออน
อยู่นี่อยู่นี่
อยู่นู่น
เฮียเฮียตุย
ขอโทษดูให้อยู่
คอมเฮลคอมเฮลเบ้เบ้แก้
ขวาใกล้ไม่มี
ได้ปะเดี๋ยว
เฮ้ยหัวดิ้งหัวดิ้งหัวดิ้ง
วอปิด
หัวดิ้งหัวดิ้ง
Last player standing.
เฮ้ยตะวันโอ้อะ
Impressive. One enemy remaining.
นีออนโลจัด
Oh my god.
แตกกับเพื่อน
วงในสโตน
เฮียเฮีย
เฮ้ยโดนกูอีกแล้วโดนกูอีกแล้วมึง
มันเล่นพวกมึงแน่
Spike down A.
ไอ้เหี้ยนี่โดนกูหลายรอบแล้ว
มาดิ
โอเมนอยู่บ้านเหรออยู่ heaven
อยู่ heaven
One enemy remaining.
มาดิ มาดิ
ทำเสียงอยู่
กูอาจจะตาย
ปั๊มปืน
สวยจ๋ากลางไปกลางไป แม่งทำเสียงเป็นเก็บโอ๊บเลยนะ
มีคนมามีคนตัวนี้
Still waiting.
เออกูรอกูรอ
วอลหมดวอลหมด
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเอาหน่ะเดี๋ยวกูสแกนที
อุ้ย
ได้
วอลอะไรอ่ะ
ขวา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 
เฮียโอพีสองกระบอก
นีออนอยู่
เข้ามิดปะ
มั่นใจมันต้องมีนีออน
ระวังครับเฮ้ยโอพีสองกระบอกนะครับระวัง
ช่วยเพื่อนหน่อยนะไม่ต้องแฟง
ทำให้เขาเดินแบบนั้นมาละ
ดูอย่างทรงเพื่อนในทีมต้องการ
รอยเบรกไอเบรกรออยู่
Planted.
สวย
อุ้ยหัวดิ้งหัวดิ้ง104 104หัวดิ้ง
Last player standing.
มึงรู้ว่ามันมึงคิดว่ามันรู้ปะ
พระเจ้า
อยู่ฮอตัวนึงก็อยู่นี่ตัวนึงครบเอ้ยแม่งรู้ว่ะ
มันรู้
Bring them down.
รู้จริงแล้ว
One enemy remaining.
โดนกัดโดนกัด
They're blind
โอกาสมาสวยเพื่อน
เออเน้นๆไอ้เหี้ย
ไม่รู้อยู่ขอบวอลไงกูนึกมันอยู่ไปนู่นเลย
เก็บโอพีก็ได้ให้ผมเล่น
Clutch.
โอพีมีทุกที่อ่ะเพื่อนเอาเลย
แม่งโคตรคมเลยอ่ะ มึงรอมันรอแพ้แล้ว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 
เฮียยิงไม่โดนอีก อุ้ยวิ่งเข้ามาอยู่ในท่อ
ในคอตัวหนึ่งอ่ะ
ยิงไม่โดนเลยนะ
ช่วยหน่อยครับ บุกขวา
สวยสา
แต่นั้น
ตอนนี้มึงเอาไอ้ที่นี่ก่อนนี่เลยน่าจะร้อยมึงอยู่
ช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยช่วยหน่อยบุ๊กด้วยหน่อย
บุกล็อกอยู่
บอเออ
นี่
ดูขวาดูขวา
ได้สวยสวยสวย
รีคองรีคองรีคองบุ๊ก
มิดมีมิดมี
รีคอนให้
อยู่บนเนี่ย
ไม่รู้เจ็ดย้ายไปไหน ไปดาวนี่ไปดาวนี่ไปดาวนี่
ไอ้พี่เจ็ด